ละครสั้น FC เรื่องเจ้าสาวตกอับตอนที่ 6 จบแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะสำหรับเรื่องยาวจะมาเร็วๆนี้จ้า ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะจ้า ไปเลย เป็นยังไง อร่อยหรือเปล่า ถ้าเธอชอบ วันหลัง ฉันจะพามากินบ่อยๆ ก็อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ที่หนึ่งนะ ที่ไหนคะ ถ้าบอกมันก็ไม่ใช่ความลับนะสิ หลับตา เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเอง โอ้โห ลับลมคมในจังเลยนะคะ ว่าแต่ ยังไม่บอกดีกว่า มีอะไรหรือเปล่า ความลับนะคะ ที่นี่เหรอคะ สวยจังเลยนะคะเนี่ย ฉันอยากพาลูกมาเที่ยวบ้างจัง ได้พามาแน่ รอให้เขาโตก่อน ฉันจะพามาแน่นอน คุณไม่รังเกียจฉันกับลูกจริงๆใช่ไหมคะ จะรังเกียจทำไมล่ะ ฉันกับเธอแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะรักเธอและลูก เธอเต็มใจที่จะเป็นภรรยาของฉัน หรือเปล่า หมายความว่ายังไงคะ ฉันจะขอเธอแต่งงานอย่างเป็นทางการ คุณไม่ต้องร้องไห้หรอกน่า มันซึ้งขนาดนั้นเชียวเหรอ ใช่ค่ะ ซึ้งมากๆ ซึ้งที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าอย่างนั้น เธอก็เตรียมตัวเป็นภรรยาที่ดีของฉันได้เลย ค่ะ พี่จ๊ะ วันนี้ฉันฝากลูกไว้หน่อยนะจ๊ะ ฉันจะเอาข้าวเที่ยงไปให้คุณผู้ชายนะจ๊ะ ค่ะ คุณผู้หญิง ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันน่ะจบพยาบาลมา ด้านการดูแลเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ขอบใจมากๆเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฝากด้วยนะจ๊ะ ค่ะ แหม นี่ เดี๋ยวแม่จะมานะ ลูกอยู่กับพี่เขาดีๆล่ะ เข้าใจไหม แม่ไม่ได้ทิ้งนะ แค่ไปทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เข้าใจไหมจ๊ะลูก แล้วถ้าอยากได้อะไรโทรหาฉันนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันไป เดี๋ยวรีบกลับจ้ะ ได้ค่ะคุณผู้หญิง แม่ไปก่อนนะ อย่าดื้อกับพี่เขาล่ะ นี่พูดเป็นรอบสองแล้วนะ เข้าใจไหม เฮ้ย ความฝันของฉัน ในการที่จะเป็นภรรยาที่ดี เป็นแม่ของลูก เป็นเมีย ฉันไม่คิดเลย ว่าการแต่งงานรอบสองของฉัน นั่น อย่าไปสนใจดีกว่า ไปดีกว่า เอ๊ะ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  นี่ใครกันเนี่ย เธอหนีออกจากบ้านฉันมาใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่สิ โดนไล่ออก เป็นยังไงบ้างฮึ ชีวิตของเธอ มาทำงานที่นี่เหรอ เป็นแม่บ้าน หรือว่าเป็นอะไรจ๊ะคนรับใช้ หรือว่า มาขอทานกันแน่ เฮ้ยก็อย่างว่าแล้วนะ สามีมี ก็ไม่รัก เธอนี่มันช่างอาภัพจริงๆเลยนะชีวิตของเธอเนี่ย อาภัพมากๆดูสิ สามีให้ฉันเอาตังมาซื้อรถขับเล่นๆ ขับไปเที่ยวไปจ่ายตลาด ส่วนเธอ เขาก็ไม่สนใจ ทิ้งลูกและก็เมีย ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันต้องพูดอะไรแบบเนี้ย เผื่อเธอจะได้จำ และไม่กลับไปหาเขาอีก สบายใจเถอะจ้าฉันไม่กลับไปหาเขาแน่นอน ขอให้เธอเลือกรถอย่างมีความสุขนะจ๊ะเลือกคันไหน ก็ตามสบายเลยจ้ะฉันไปแล้ว เฮ้ยมิน่ามาเจอที่นี่เลยนะ ชีวิตฉันกำลังจะดีแท้ๆกลับต้องมาหงุดหงิดเพราะผู้หญิงคนนี้ น่าเบื่อจัง ช่างมันเถอะน่า ผ่านไปแล้ว ขอโทษด้วยนะคะมาสายไป10 นาทีขอโทษจริงๆค่ะ ไม่เป็นไร ว่าแต่ คุณรู้จักผู้หญิงคนนั้นเหรอ ก็นิดหน่อยนะคะ มีอะไรไม่สบายใจบอกผมได้นะ ค่ะ คุณสามี โอ้โห ผมชอบคำนี้จัง อะไรกันเนี่ย โอ้โห ฉันก็คิดว่า จะไปได้ดิบได้ดีที่ไหน อะไรแค่นี้ ก็มีสามีใหม่แล้วเหรอ เธอนี่มันไฟฟ้าแรงสูงชัดๆเลยนะ ว่ายังไงฮะ ผู้ชายก็หน้าตาธรรมดา แถมตาต่ำเหมือนตาตุ่ม ที่ชอบผู้หญิงไม่เฮ้อนี่ฉันจะบอกเธอให้นะ ผู้หญิงคนนี้เขาโดนสามีทิ้ง แล้วก็ท้องไม่มีพ่อ เธออยากจะรับผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเหรอ คิดดูดีๆนะ นี่ ฉันพูดขนาดนี้แล้ว นายยังไม่สะทกสะท้านอีกเหรอ ก็อย่างว่าแหละนะ ก็คงจะเป็นพวกเดียวกัน ถึงคบกันได้ ใช่ไหมฮะอีปลายฟ้า เฮ้ย ฉันด่าแก แกยังไม่รู้สึกอะไรอีกเหรอเนี่ย หน้าแกนี่มันหนาจริงๆ ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกัน นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าผู้หญิงคนนี้มันไม่มีอะไรดี ทางที่ดีนายเลิกกับผู้หญิงคนนี้จะดีกว่า ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ชีวิตนายจะต้องเจอกับความวิบัติแน่นอน นี่คุณมีสิทธิ์อะไร มาว่าภรรยาของผมแบบนี้ อะไรกันภรรยาอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ฉันเตือนนายดีๆนายไม่ฟัง แล้วนายก็จะรู้เองว่าผู้หญิงคนนี้จะนำความซวยมาให้นาย คุณหุบปากไปได้เลย และออกไปจากที่นี่ได้แล้ว ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ อะไรกัน ฉันเป็นลูกค้าระดับ VIP ทำไมจะไม่ต้อนรับ ท่านนายเป็นเจ้าของก็ว่าไปอย่างทำไม เชื่อ ดูหน้าก็รู้ คงจะเป็นแค่รปภ.ละสิ นี่คุณ ผมเตือนคุณดีๆแล้วนะ ถ้าไม่หุบปากแล้วก็ คุณเจ็บตัวแน่ ไปเถอะค่ะ อย่ามีเรื่องเลย ถ้าขายของได้มันต้องดีกว่าไม่ใช่หรอคะ ปล่อยให้เขาเพ้อเจ้อแบบนั้นไปอ่ะ ดีแล้ว อะไรของพวกนาย เชอะคอยดู ฉันจะคอยดู ฉันจะคอยสมน้ำหน้าพวกแกสองคนไฮ้ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ฉันรู้จักเขาดี คุณก็ไปะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง ที่ที่ไหนคะเนี่ย คุณเนี่ยเซอร์ไพรส์เก่งจริงๆเลยนะคะ ก็ผมบอกแล้วว่าชีวิตนี้ของคุณที่เหลือ เป็นชีวิตของผม ชีวิตของผมก็คือชีวิตของคุณ แม้มันจะเร็วไป แต่ผม ก็คิดว่าผมรักคุณมาก จากนี้ไป คุณจะเป็นเจ้าสาวของผม พรุ่งนี้ เราจะไปแต่งงานกัน โอ้โห ขอบคุณนะคะ ฉันเป็นเจ้าสาวตกอับ ตอนนี้ฉันจะเป็นเจ้าสาวตัวจริงแล้ว